รัฐวิสาหกิจเปิดสอบรัวๆ ล่าสุดการรถไฟแห่งประเทศไทยหรือว่ารฟท เตรียมเปิดสอบบรรจุพนักงานวุฒิป.ตรีทุกสาขา รอช้าไม่ได้ ใครคิดว่ายังไงก็มีเส้นเลื่อนผ่านคลิปนี้ไปได้เลย แต่ถ้าหากใครพร้อม มีความพยายามและมีความสามารถเพียงพอ ฟังคลิปต่อได้เลย การรถไฟแห่งประเทศไทยหรือว่ารฟทนะครับ เตรียมเปิดสอบบรรจุพนักงานวุฒิป.ตรีทุกสาขา 16 ตำแหน่ง 27 อัตรา ไม่ต้องมีกพไม่ต้องง้อโทอีก เพียงแค่อายุระหว่าง 18-35 ปีบริบูรณ์ โดยจะเปิดรับสมัครระหว่างวันที่ 1-10 กรกฎาคม 2567 ใครที่สนใจนะครับก็สามารถอ่านรายละเอียดการรับสมัครสอบ แล้วก็สามารถสมัครสอบได้ที่เว็บไซต์การรถไฟแห่งประเทศไทย ปีที่แล้วนะครับก็มีลูกศิษย์ Beary Tutor สอบติดไปได้ 2 คน เส้นไม่มีมีแต่ความพยายามล้วนๆ โดยรอบนี้นะครับ Beary Tutor ก็เตรียมเปิดติวสอบในตำแหน่ง พนักงานบริหารงานทั่วไป พนักงานการตลาดและทรัพย์สิน และพนักงานพัสดุนะครับ ใครสนใจติว พิมพ์คำว่าสนใจมาในช่องคอมเมนต์ได้เลย แต่รีบจองด่วนก่อนคิวติวแบบตัวต่อตัวจะเต็มนะ